สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัดนาราค่ะวันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านพร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดาเรื่องราวของมาตาลดาหญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้กับคุณหมอปุริมชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไรไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะบทที่27เสียงจอกแจ๊กข้างนอกเหมือนสัญลักษณ์ของย่านนี้ไปแล้ว ชายชราชาวไทยเชื้อสายจีนขยับตัวลุกจากที่นอนดึงผ้าห่มลายดอกโบตันสีเก่าซีดออกจากตัว เขาติดนิสัยตื่นเช้าแต่ไม่เคยเช้ากว่าเมียรักข้างกายเฟินไม่ได้อยู่บนที่นอนแล้วผ้าห่มของอีกฝ่ายพับเรียบร้อยไว้ปลายเตียงแสงสว่างลอดผ่านกระจกหน้าต่างไม้เข้ามาในห้องนอนกว้างซึ่งกินเนื้อที่เกือบครึ่งหนึ่งของชั้นบนเดิมชั้นนี้มีสองห้องนอนแต่ว่าเจ้าของอีกห้องไม่อยู่แล้วเมียเขาชอบเข้าไปนั่งร้องไห้ในนั้น เขาเองเวลาเดินผ่านก็รู้สึกเจ็บจีดในใจเหมือนมีหนามยอกอกตลอดเวลาเป่าจึงไม่ลังเลใจเมื่อสั่งให้ช่างมาทุบห้องออกหรือทำลายสิ่งที่ทำให้เขายอกขยงและต้องคิดถึงเจ้าของมันอยู่เรื่อยไปให้เจ็บปวดพอทุบห้องลูกชายและลูกสะใภ้ออกเขาก็ทำห้องตัวเองให้กว้างขึ้นบอกเมียง่ายๆว่าจะได้หายใจโล่งๆ เป่าเดินไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนไปสวมเสื้อผ้าป่านสีขาวที่ซักบ่อยจนเหลืองแล้วเดินลงมาชั้นล่างวันนี้เป็นวันอาทิตย์ชายชาราไม่เปิดร้านทองจะว่าไป เปิดก็เหมือนไม่เปิดคนเข้าร้านแทบนับรายหัวได้ยังดีมีลูกค้าประจำสองสามรายที่ซื้อของแบบใจปั้มวนเวียนมาซื้อหาอยู่เรื่อยเดือนละครั้งสองครั้งคราวละมากๆและเงินทอนก็ไม่เอาบ่อยๆร้านทองหง์เหินเลยพออยู่ได้ชายชาราได้กลิ่นอาหารลอยมาจากในครัวด้านหลังแววเสียงเหมือนใครพูดคุยกันเขาขามวดคิ้วสีดอกเกาอย่างสงสยัย อาเฟินอาเฟินลือคุยกับใครชายชราถามพร้อมเดินเข้าไปในครัวเฟินอยู่ตรงหน้าเตาโบราณขนาดใหญ่ควันสีขาวกลุ่นลอยลอดฝาหม้อที่สัน่นตามแรงเดือดปุดปุๆของโจ๊กและลอยอ้อยอิ่งออกไปทางหน้าต่างด้านหน้านางคู่ชีวิตของเขาเปิดฝาหม้อและใช้ทัพพีคนไปมาเก่อบนไปตามประสานนะ่ะ เฮีย er, จะกินเลยไหมเดี๋ยวจะยกไปให้อืมกินเลยเปาตอบเขาเดินไปนั่งเก้าอี้กลมตรงโต๊ะเล็กๆกลางครัวไหนๆก็เดินมาแล้วไม่ต้องลำบากไปข้างนอกจนเมียต้องยกข้าวไปให้เหนื่อยเสียงลากเก้าอี้ดังครืดมีป่าท่องโู๋หน่อยก็ดีนะ ช,ชายชราบ่นอุบเมื่อเฟินยกชามโจ๊กเปล่ามาวางตรงหน้าเขาชอบกินโจ๊กตอนเช้าไม่ชอบพวกข้าวต้มทรงเครื่องเพราะมันไม่คุ้นปากมือเหี่ยวย่นคว้าตะเกียบที่เสียบไว้ในกระป๋องนมเปล่าเพื่อนำมาพุยข้าวใส่ปากเหมือนว่าเฟินจะรู้ใจเขาถุงใส่ปลาท่องโกตัวยาวๆถูกเลื่อนเข้ามาข้างๆเป้าหยิบมาแล้วส่งเสียงงืมงำ ขอบใจนะอาเฟินลือหนีรู้ใจอ้วจริงๆจ้าเสียงนั้นทำให้ตะเกียบในมือของชายชาราแทบร่วงเขาหันไปมองคนที่ยื่นปาท่องโกให้แล้วอ้าปากค้างแทนที่จะเห็นเฟินกลับเห็นใบหน้ายิ้มแป้นของผู้หญิงคนหนึ่งเจ้าหล่อนรวบผมยาวๆเป็นมวยกลมๆสองข้างบนศีรษะเหมือนสาลาเปาติดบนผมหญิงสาวยิ้มพร้อมทำตาหยิบหยี มาตาซื้อมาจากร้านที่อากงไปกินบ่อยๆเลยนะหรือหรือหรือหลานหลานเองมาตาละดาตีหน้าซื้อหยิบกาน้ำชาบนโต๊ะหงายจอกเล็กเพื่อรินให้ชาร้อนๆนะอากงหรือเข้ามาดอย่งไงอัวเปิดประตูให้เอง เสียงอ่อยๆจากเฟิร์นดังขึ้นนางยกโจกมาวางอีกสองถ้วยยื่นไปตรงหน้ามาตาละดาเสียหนึ่งคล้ายบอกสามีไกลๆว่าให้หญิงสาวร่วมกินข้า,าวเช้าด้วยหรือหรือเหมือนเปาติดอ่างไปแล้วเขามองเมียด้วยสีหน้าบูดบึง้งไหลอีออกไปเลยนะไม่ไหลเมียบอกเสียงแม้จะแผ่วเบาแต่ก็เป็นการปฏิเสธครั้งแรกของเฟิน เปาอ้าปากค้างเขามองหน้าเมียสลับกับมาตาลดาแล้วเส้นเลือดตรงขมับก็เต้นตุบๆ ชายชรากระแทกตะเกียบลงบนโต๊ะเฟินสะดุง้งมองสามีด้วยสายตาหวาดหวั่นและเกรงใจหลายสิบปีที่ยอมกันมาทำให้นางรู้สึกผิดที่ขัดใจเขาแต่พอมองหน้าหลานความต้องการให้หลานมาอยู่กับตัวเองได้เป็นอามาที่มีหลานคอยอยู่ใกล้ๆทำให้นางขมความหวาดหวั่นและรู้สึกผิดลงอกไปเฟินเงยหน้ามองสามีแล้วพูดเสียงเบา หลายปีแล้วนะเฮ er, ียสงสารอ้วเถอเสียงแหบเครือของคู่ชีวิตทำให้เป่าชะงักแต่เขายังทำฮึดฮัดได้เงินอ้วออกไปเองพูดจบเขาก็หุนหันพลันแล่นออกไปเลยเฟินตกใจเรียกเสียงหลงเฮีย er, อ่าเฮ er. ียอามาเดี๋ยวมาตาไปตามอากงเอง หญิงสาวข้างกายบอกแล้วลุกพรวดพลาดวิ่งตามชายชาราออกไปอากงของเธอกำลังเดินเลิ้วๆออกไปข้างนอกมาตาลดาวิ่งตามพออีกฝ่ายหันมาเธอก็เบรกทันทีไม่ตอกมาตามอัวเลยก็ถนนนี่ใครก็เดิน หญิงสาวพูดพลางยิ้มแย,แย่ๆเปาททำท่าอึง้งก่อนทำเสียงฮื้นในลำคอแล้วเดินกระแทกเท้าไปมาตาละดาก็เดินตามหลังต่อพอชายชราหันมาหญิงสาวก็หยุดเดินทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกระทั่งเปาเดินมาถึงร้านขายติ่มซำเป๋า เสียงกลุ่มชายชราที่นั่งอยู่ในร้านเรียกทำให้อกงของมาตาละดาหันไปมองก่อนเดินเข้าไปหากลุ่มเพื่อนวัยเดียวกันวันนี้ออกมาหาอะไรกินข้างนอกหรือไงอยู่บ้านเจี๊ยบไม่ลง เสียงแหบตามวัยของเปาดังขึ้นเขาปลายตามองผู้หญิงที่ยืนอยู่นอกร้านเหมือนตั้งใจให้อีกฝ่ายได้ยินจะได้เสียใจแล้วรีบๆไปให้พ้นหน้าแต่พอชำเลืองมองกลับเห็นสาวผมมวยสองข้างยิ้มกว้างตอบเด็กประสาทเงินก็กินด้วยกันนี่แหละนี่กำลังคุยเรื่องอเตียของ เสียงสนทนาดังล้งเลงสลับกับเสียงหัวเราะก้องมาจากกลุ่มชายชาราเป็นระยะมาตาละดาเดินไปนั่งเก้าอี้สังกสีตัวกลมโตที่ไม่ไกลจากอากงของตัวเองเท่าไรนักมือก็ยกสละเปากัดไปเรื่อยๆหูก็ฟังเสียงคุยของอากงทั้งหลายไปเรื่อยๆจนได้ยินเสียงโวยวายนั่งมาจากโต๊ะกกน้ำชากินติ่มซำของอากงเธอหืม คนแก่ทะเลาะก,กันเรื่องอะไรหญิงสาวเหลียวไปมองเธอก็เห็นอากงยืนเถียงหน้าดำหน้าแดงกับผู้ชายคนหนึ่งคาดว่าเขาคงนั่งอยู่ในร้านมานานแล้วและเดินออกมาเจออากงเข้าพอดีหญิงสาวกวาดตายาวเรียวมองชายคนนั้นก่อนร้องอ่อในใจเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเคยเจออีกฝ่ายมาแล้ว ไอ้มนุษย์ต้มตุนที่เคยมาขู่เอาเงินบริจาคจากรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองมาตาละดาเพเยริมฝีปากเมื่อเห็นทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันเผ็ดร้อนฟังไม่ได้สับว่าเถียงอะไรกันหรือจงใจเดินชนอ้วก เปาพูดอย่างโมโหเขานั่งเก้าอี้คุยกับกลุ่มเพื่อนแต่จูจๆคนที่เดินออกมาจากในร้านกลับกระแทกหลังเขาเต็มๆจนเปาแทบร่วงจากเก้าอี้พอหันไปมองก็เห็นไอ้โจดเก่านี่เองมันทำหน้าตาเยาะเยะเย,เยด้วยแต่มีหรือคนอย่างเปาจะกลัวชายชาราวอยวายใสแล้วมันก็เถียงด้วยท่าทางเอาเรื่องแน่ละ่ะ ในเมื่อคู่กรณีเป็นแค่คนแก่คนหนึ่งเท่านั้นจะเอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนมาต่อกอนด้วยคราวก่อนสินแสกมาลอเสียหน้าแทบตายเมื่อจำต้องลาถอยนั่นเพราะว่ามีไอ้หนุ่มหน้าตาดีแต่งตัวดีเข้ามายุ่งตังหากเราจะทำไมนำชาหกรถอัวหรือจะไม่ขอโทษอัวเลยหรือไงเปาถามเสียงโมโหอ๋อจอกที่ลือถืออยู่นะหรือ คนจงใจหาเรื่องถามพร้อมหัวร้อร่าวินาทีนั้นเขาคว้าการน้ำชาร้อนๆที่มีควันลอยกลุ่นหมายจะสาดใส่ชายชาราให้แสบผิวเล่นๆแค่ทำน้ำร้อนลวกใส่นิดหน่อยอ้างกับตำรวจว่าไม่ตั้งใจคงเสียค่าปรับไม่มากกระมังเจ้าคนเลวริตาอย่างมุ่งร้ายแล้วตัดสินใจจะสาดใส่คนแก่ตรงหน้าแค่คิดเอาคืนเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ใช่เสียงของไอ้แก่ร้านทองหัวรัน้นแต่กลับเป็นเสียงการน้ำชาแตกบนพื้นในการขัดขวางของผู้หญิงที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ก่อนที่เขาจะสาดน้ำชาใส่ชายชาราสำเร็จ ทุกคนต่างตกใจเปาเองก็เช่นกันเขาตะลึงมองคนที่ยื่นมือมาขัดขวางปัดการน้ำชาที่ไอคนลวงโลกทำท่าจะสาดใส่เขาทิ้งมาตาละดาขม็งตามองคนที่คิดจะทำร้ายอากงของเธอหญิงสาววิ่งมาปัดการน้ำชาได้ทันก็จริงแต่ตอนปัดน้ำชาร้อนๆ้อนหกรถมือเธอเช่นกันเกิดรอยแดงเป็นปื้นบนมือขาวสะอาดเกลี้ยงเกลาชัดเจน อย่าได้คิดจะทำแบบนี้อีกนะหญิงสาวพูดเสียงเข้มจ้องมองสินแสจอมลวงตาขมิงฝ่ายนั้นพังะคนในร้านเริ่มส่งเสียงฮือฮากันใหญ่เสียงตำหนิจากคนแก่ที่นั่งร่วมโต๊ะกับเปาดังขึ้นสินแสจอมลวงเลยตีหน้าตายอะไรอัวแข่จะรินน้ำชาขอโทษอาเปาอีเท่านั้นเธอมาปัดการาน้ำชาทำไมบ้า พูดจบชายคนนั้นก็เดินออกจากร้านติ่มซำพร้อมเพื่อนทันทีมาตาละดาผู้จ้องมองฝ่ายนั้นอย่างห้าวหาญทำเสียงหึขึ้นจมูกก่อนทันมาถามเปาด้วยนำเสียงเป็นห่วงอากองเป็นอะไรไหมชายชราไม่ตอบเขามองแล้วชี้ที่มือเธอหน้าตาปูดบึ้งงอง้ัากว่าเดิมและถามเสียงกระโชกโขคาก เลอทำบ่าอะไรนั่นนะ่ะชาร้อนๆนนะไม่แสบหรือไงมาตาละตาก้มมองมือตัวเองแล้วความฮึกเหิมห้าวหาญก็หายไปหญิงสาวมองรอยแดงบนมือแล้วสะบัดเร่าๆร้องดังลั่นร้านติ่มซำจนคนแตกตื่นมากกว่าเดิมโอ๊ยร้อนร้อนร้อนจะตายอยู่แล้วโอ๊ย เฟินเดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านหญิงชาราชาวจีนมองไปข้างนอกแล้วถอนใจสามีคงโกรธมากที่นางต่อต้านเขาคิดแล้วก็ใจหายใจคว่ำมไม่น้อยตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมาหลายสิบ ปีนี่เป็นครั้งแรกที่นางต่อต้านขัดขืนฝฟืนทำตามวัฒนธรรมและความเชื่อที่ยึดถือสามีเป็นหลักของบ้านมาตลอดเขาไม่ให้อภัยเกลิกพลลูกชายคนเดียวของทั้งคู่นางก็ถือโทษโกรธตามสามีทั้งที่ใจจะขาดร้อนรอนด้วยความรักลูกอยู่แล้ว ครั้นถึงรุ่นหลานยิ่งแล้วใหญ่ยิงชาราถอนใจเฮือกเพราะทำใจแข็งไม่ไหวจริงๆมาตาละดาหลานของนางน่ารักเหลือเกินแต่ก่อนยังพอทำปั้นปึงตามสามีได้เพราะเด็กสาวจะโผลมานานๆทีจึงกลั้นใจทำขึงขังใส่ได้แต่ระยะหลังมานี่มาตาละดามาแทบทุกวันซ้ำยังฉอล้อหน้าเอ็นดูจะบอกว่าความแกช่ชราทาให้ยิ่ง ใจอ่อนก็คงไม่ผิดนักเฟิร์นทำใจไล่หลานไปไม่ได้จริงๆเลือดในอกอย่างเกลิกพลก็เช่นกันนางอยากเลิกโกรธเลิกคิดแค้นและทิ้งความไม่เข้าใจซะให้หมดนางจะได้มีลูกให้กอดมีหลานให้รักสัทีอยู่ตามลำพังสองตาแก่ยายแก่มานานปีนางเหงาจับใจไม่รู้จะไปทะเลาะก,กันที่ไหนอีกเฮียจะตีหลานไหม หญิงชาราพึมพำอย่างกังวลบีบมือเหี่ยวย่นซ้ำๆแรมเดือนที่ผ่านพน้นมาตาละตามาหานางทุกวันทำให้หัวใจที่เงียบเหงาและรีบฟีบของเฟิร์นทั้งพองโตและมีความสุขหวันใจสามีว่าเขาจะไล่จนหลานหวาดกลัวและไม่มาหานางอีกหญิงชาราเช็ดน้ำตาป้อยๆก่อนหันขวับไปมอง เมื่อได้ยินเสียงคุนหูดังมาจากหน้าบ้านเสียงรองเท้าไม้กุบกุบของเปาและเสียงบ่นยาวเหยียดดังลัานของเขาลือนี่นะโง่จนไม่รู้จะโง่อย่างไงไม่รู้ซีซัวเขามาขวางเผื่ออะไรปล่อยให้ไอ้ลูกหมานั่นสาดน้ำชามาเถอะอ้วจะได้เอาเลือดหัวอีออกซะบงังอ้วอเปารานทองหงเหินไม่ใช่คนแก่ที่ใครจะมาราวีง่ายๆอ้วจะสอนบทเรียนให้อีจังหนับเลย เฮีย <Yeah. S 2> อะไรเปามองเมียตาขวางยังโกรธไม่หายที่นางเข้าข้างคนอื่นและมาขัดเขาเมื่อเช้า เฟิร์นกำลังจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นและหลานไปไหนไม่ทันเอ่ยปากก็เห็นร่างเล็กของมาตาลดาก้มหน้างุดุดอยู่ข้างหลังเปานี้เองญิงชราถอนหายใจพลูกำลังจะยิ้มแย้มดีใจที่เหตุการณ์ไม่เลวร้ายอย่างที่คิดแต่พ่อเห็นมาตาลดาเดินกุมแขนเข้ามานางก็ใจหายวาบทลาไปหาหญิงสาวและละล่ำละละักถามมาตาลือเป็นอะไร น้ำชารสใส่จ่าอาม่าหญิงสาวบอกแล้วยิ้มแยแม้แหมตอนเก๊กโกรธทำท่าขึงขังใส่ซินแส18มงกุฎนั่นมันก็เท่อยู่หรอกนะแต่พอเห็นแขนตัวเองปั๊บความขึงขังหายไปเธอเลยอ้าปากร้องลั่นร้านติ่มซำจนอากงรีบบอกให้เงียบแล้วให้เดินตามกลับมาที่ร้านแม้แท่ไม่เชื่อหูตัวเองแต่มาตาละตาก็รีบก้าวตามทันที เฮียเ <He> er. ฟินหันมาเรียกเสียงดังน้ำตากลบเบ้าตาเฮีย er, เอาน้ำชาสาดเยายหนูเหรอเปาสะดุง้งเขาไม่เคยเห็นเมียรักคู่ทุกคู่ยากขึ้นเสียงและทำท่าทางเอาเรื่องแบบนี้มาก่อนชายชราบเบิกตากว้างมองสีหน้ากโกรธของเมียอย่างตะลึงแล้วนึกขึ้นได้จึงวยวายปฏิเสธเสียงหลง เปล่าจะบ่าเหรอเห็นอ้วเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงหรือไงมาตาและดาคิดจะกรอกตามองบนแต่กลัวอากงจะตะเพิดออกนอกร้านมาตาและดาจึงแค่กระพริบตาปริบป,ปริบนงันงันใหญ่หนูไปโดนอะไรมา โดยไม่รอฟังคำตอบเฟิร์นรีบประคองหลานสาวที่ตัวสูงกว่ามานั่งเก้าอี้ข้างๆสามีเป่าทำเสียงเฮิร์ในลำคอแล้วเบี่ยงขาหลบผินหลังให้เหมือนฝืนใจซะเต็มประดาแต่ใครจะสนเฟิร์นพับแขนเสื้อหลานขึ้นไปถึงไหลมองรอยแดงจากน้ำชาร้อนๆตามที่เปาและมาตาละดาบอกแล้วอุทานอย่างตกใจไม่เป็นไรหรอกคะ่ะอมาม่า มาตาละดาหมายความตามนั้นจริงๆมันไม่ใช่น้ำเดือดปุดๆแค่เธอมีผิวขาวจัดพอโดนน้ำชาร้อนๆเลยเป็นปื้นแดงน่ากลัวไปเท่านั้นเองอามมาของเธอถอนหายใจหนักๆเดินไปในห้องข้างๆแล้วออกมาพร้อมตลับยาในมืออย่าอะไรของลือ คนที่นั่งหันหลังให้เหลียวคอมาพลางปลายตามองเราทำเสียงฮึดฮัดในลำคอก่อนสะบดบางอย่างที่มาตาและตาฟังไม่ถนัดแล้วลุกพรวดจนเก้าอี้ครูดไปกับพื้นเดินลากรองเท้าเข้าไปข้างในและออกมาพร้อมกระปุกสีแดงคล้ำในมือชายชรากระแทกมันลงบนโต๊ะไม้ดังปึง อย่านั่นซื้อจากร้านไอตีเพสัตว์หลอดละตัางหลายบาทเอาไปทาให้อีได้ไงนี่เอาครีมบัวหิมะนี่ไปใช้สิไกล้หมดอายุแล้วจะได้ม่เปลืองทาเสร็จก็ไหลอีกลับไปซะอ้วจะไปนอนต่ออีกหน่อยลงมาอย่าให้เห็นอีนั่งรกบานอ้วนะรำคาญลูกตาชายชาราบนเสียงดังอีกสองสามครั้งแล้วเดินหนีขึ้นบันไดทันทีปล่อยให้มาตาละดานั่งหน้าม้อยอยู่กับเฟิร์น เสียงพึมพำรรอย่างตื้นตันของอาม่าทำให้มาตาละตาเงยหน้ามองครั้นเห็นขอบตาแดงก่ำหญิงสาวรีบโบกมืออีกข้างทันทีไม่เป็นไรอามามาตาไม่โกรธอากงอากงไม่ได้มาตาอากงของเราคงจะใจอ่อนลงบ้างแล้วล่ะฮะต,ตรงไหนเพิ่งเฉ่งเธอยกๆยกตะกี้นี่เอง เฟินยิ้มเปิดตลับยาออกมาแตะเนื้อยาสีเหลืองอ่อนแล้วไปเรียวแขนกลมกลึงของลานสาวอย่างเบามือนางยิ้มแต้ขอบตาแดงเรื่อยามเอ่ยเหตุผลให้ฟังนี่เป็นครีมบัวหิมะที่ดีที่สุดแพงมากอากงเข้าด่มาเมื่อเดือนก่อนนี่เองฝากเพื่อนที่ไปเมืองจีนซื้อมา ทันทีที่อาม่าไหลยาวลงบนแขนเธอความเย็นชุ่มฉ่ำของเนื้อยาเหมือนล้างความแสบร้อนของมาตาละดาไปได้ในวินาทีนั้นเนื้อยาเย็นสบายเหลือเกินมาตาละดาก้มหน้ากับพริบตาถี่ๆไล่ความรู้สึกร้อนตรงขอบตาจะร้องไห้ทำไมถ้าดีใจต้องยิ้มแล้วหัวเราะตั้งหากอมามาหนูดีใจจังอืม แสดงว่าอากงต้องเริ่มเอ็นดูหนูแล้วถ้าอย่างนั้นคืนนี้หนูขอนอนที่นี่นะบอกว่าเจ็บแขนจนเดินไม่ไหวก็ได้ค่ะมากไปคนที่บอกว่าขึ้นไปนอนแล้วพูดแทรกขึ้นมาชายชราทําตาดุมองมาตาละดาเขาเดินถือขวดน้ำเปล่าลงมาคล้ายจะเติมน้ำไว้ดื่มในห้องนอน กับมีบางอย่างรบกวนจิตใจอรุณรัศมีเธอวางปากกาลงก่อนเอานิ้วนวดสันจมูกแรงๆกลิ่นกุหลาบจากช่อดอกไม้บนโต๊ะยังกลุ่นรอบตัวอาจารย์สาวหันไปมองการ์ดใบเล็กที่ลงชื่อผู้ส่งคนเดิมทุกครั้งตั้งแต่วันแรกกระทั่งปัจจุบัน ริมเขาจะเอาอยัางไงกันแน่หมอหนุ่มอนาคตไกลคนนั้นไม่น่าเชื่อว่าจะรบกวนจิตใจเธอได้ขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่อรุณรัศมีว้าวุ่นใจเพราะเพศตรงข้ามเธอขอปลายเล็บที่เคลือบสีนูดไว้บนโต๊ะทำงานชา้ชา นอกจากช่อดอกไม้แล้วอย่างอื่นที่แสดงว่าเขาพึงพอใจเธอแทบไม่มีเลยจะเป็นไปได้อย่างไรกันเขาไม่เคยส่งข้อความมาก่อนและไม่เคยโทรมาเลยมีบ้างที่เธอส่งข้อความไปขอบคุณเรื่องดอกไม้เขาก็รับคำขอบคุณนั้นด้วยข้อความสั้นๆว่าครับครับ,ค,รบคืออะไรสาวสวยกัดปากกลางอย่างหงุดหงิด ภาพที่แชร์กันในทวิตเตอร์และโลกโซเชียลทำให้เธอตัดสินใจไปหาชายหนุ่มที่บ้านแต่ก็ฉลาดพอจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาแน่นอนละ่ะภาพลักษณ์อรุณรัศมีคือสตรีที่เก่งทั้งเรื่องงานและทุกอย่างจะเอ่ยปากซักถามเรื่องไรสาระแบบนั้นกับปูริมได้อย่างไรแสดงออกให้เขารู้เหรอว่าเธอใส่ใจความเป็นไปของเขาไม่มีทาง แพงเป็นอะไรหน้าบึ้งเชียวแสงสีถามพลางยกแก้วกาแฟมาวางไว้ให้อรุณรัศมีมองอาจารย์สาวเพื่อนร่วมงานที่สนิทที่สุดในบรรดาเพื่อนร่วมงานคนอื่นแล้วถอนใจแรงๆนิดหน่อยคะแนนสอบเด็กไม่ดีเหรอหรือว่างานที่เอามาส่งมีปัญหาเปล่าเรื่องส่วนตัวนะ่ะฟังดูไม่เหมือนเธอเลยนะแสงสีทำหน้าประหลาดใจ ไม่กวนใจละไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวแสงพอเพื่อนหันมาอารุณรัศมีก็เลิกคิ้วแล้วเพ่งมองแสงสีตั้งแต่หัวจดเท้าก่อนคลี่ยิ้มบางๆวันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าอ๋อเปล่าหรอกแสงสีบอกเขินๆอรุณรัศมีย่นคิว้วมีอะไรปิดบังกันหรือเปล่า ก็แสงสีทำท่าลังเลก่อนพูดออกมาเสียงเบาคือฉันกลัวเธอโกรธนะ่ะโกรธเธอโกรธเธอเรื่องอะไรล่ะคือว่าอาจารย์วสัสุเขาชวนฉันไปทานข้าวกลางวันนอกมหาวิทยาลัยตอนเที่ยงนี้นะ่ะคือคือฉันรู้ว่าเขาเคยชอบเธอนะฉันไม่ได้คิดอะไรกับเขาแบบนั้นพอดีวันนี้ฉันซื้อชุดใหม่มามันประจวบเหมาะเฉย คิ้วเรียวของอรุณรัศมีเลิกสูงกว่าเดิมก่อนหัวร้อนในลำคอเบาๆพลางเอ็นตัวพิงพนักเก้าอี้ฉันจะโกรธเธอทำไมเอาตามจริงนะฉันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วหลับตายังนึกหน้าอาจารย์คณะวิศวะคนนั้นไม่ออกได้ซ้าแสงเธอจะทานอาหารกลางวันกับเขาหรือจะคบกับเขาก็ไม่ทำให้ฉันรู้สึกอะไรหรอกอย่าลืมสิว่าฉันไม่เคยสนใจเขาเลยจริงๆแล้วเขาเหมาะกับเธอนะ แสงสีนิ่งไปเมื่อก่อนไม่เคยคิดมากกับคำพูดของอรุณรัศมีแต่วันนี้เหมือนอีกฝ่ายจงใจใช้คำพูดเรียบๆหากเชื่อเฉอนว่าเธอแสงสีหน้าตึงแม้เธอไม่ได้ร่ำรวยไฮโซเหมือนอรุณรัศมีแต่สถานะตอนนี้ก็คืออาจารย์คนหนึ่งของคณะวิชาเหมือนกันใช่ ขอบใจนะแพงทั้งเขากับฉันต่างเป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนกันคงเข้ากันได้จริงๆอย่างที่เธอว่าแล้วเธอกับหมอหนุ่มคนดังนั่นก็คงไปกันได้ดีสินะเพราะเป็นคนพิเศษเหมือนกันใช่ไหมริมฝีปากของอรุณรัศมีเม้มเข้าหากันแสงสีชำเืองมองเพื่อนแเราอดยิ้มไม่ได้ฉันไปละเดี๋ยวอาจารย์วสุจะรอ แสงสีเดินจากไปปล่อยให้อารุณรัศมีนั่งหน้าตึงกับประโยคยอกย้อนที่เพิ่งได้รับอยู่คนเดียวหญิงสาวกัดปากเพราะไม่เคยมานั่งคิดมากเรื่องผู้ชายเธอคืออรุณรัศมีนะอีกทั้งเป็นผู้เลือกและผู้ปั่นหัวดีละ่ะเมื่อปุริมวางเฉยเช่นนี้เธอจะทําให้เขาเห็นว่าคนอย่างเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ใครนึกอยากจะคบก็คบหรือจะวางเฉยใส่ก็ทาได้ อรุณรัศมีหยิบโทรศัพท์มาไล่ดูหมายเลขที่บันทึกไว้เลื่อนมือไปตามชื่อแต่ละคนอรุณรัศมีถอนหายใจเอาเข้าจริงก็ไม่เห็นมีใครทำให้เธอรู้สึกสนใจและเติมเต็มความมั่นใจให้เธอได้สาวสวยเปิดกระเป๋าหมายจะเก็บโทรศัพท์มือถือมือกลับไปโดนบางอย่างเข้าคิ้วเรียวขมวดอย่างประหลาดใจแล้วหยิบมันออกมาเอ๊ะ มันคือกล่องสร้อยข้อมือราคาแพงที่ไตรฉัดให้เธอตอนนั้นหญิงสาวรับมาแล้วยัดส่งส่งใส่กระเป๋าไม่ได้สนใจเลยมันเลยติดอยู่ในกระเป๋าสะพายใบนี้เธอลืมไปแล้วด้วยซ้ำไตรฉัดอย่างนั้นเหรอ อรุณรัศมีครางก่อนยิ้มอย่างพึงพอใจเธอเปลี่ยนใจเปิดกล่องหยิบสร้อยข้อมือมาสวมแล้วยกขึ้นดูจี้เพชรรูปดอกกุหลาบที่จะว่าไปก็สวยไม่เบาไตรฉัดเป็นคนสนุกสนานแล้วเอาอกเอาใจเก่งอืมบางทีเขาอาจช่วยไล่ความหงุดหงิดที่เธอมีตอนนี้ได้นะ สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ m ม m ป r ลมาเกนะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube นัดนาราและ Facebook f แ n Page นัดนารากันไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ